ผมไม่ชอบเลยอะ Snow White อะเชื่อป่ะ มาดูกันว่าทำไม คือมันเป็นหนังที่พยายามจะเป็นทั้งดิสนีย์คลาสสิกแล้วก็หนังสตรีนิยมยุคใหม่ในเวลาเดียวกัน แม้ว่าตัวละครหลักเนี่ยมันจะมีศักยภาพสูงเท่าไหร่ก็ตามนะ อย่างน้อง Rachel Zegler เนี่ยที่เล่นเป็น Snow White อะน้องร้องเพลงเพราะมาก แล้วก็น้องดูมีเสน่ห์ดูดีในความเป็น Snow White สุดๆไปเลยนะ แต่ว่าเธอก็ถูกจำกัดอยู่ในบทที่อ่อนแอแล้วก็ดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะ ดนตรีก็ขาดเสน่ห์ ซี จี ไอ คนแคระนี่แบบโอ้โหชวนหลอนเลย ไม่ว่าไม่ได้ก็คือวายร้ายอย่างแม่ Gal Gadot เนี่ย เธอมีการแสดงที่แบบแข็งทื่อแล้วก็ดูเล่นใหญ่เล่นโตจนมันดูตลกอ่ะ มันทำให้ความน่ากลัวมันไม่มี แล้วก็ทำให้เรื่องราวมันขาดความเข้มข้นนะ แต่ถ้าคุณหวังว่าจะได้เห็นการรีเมคที่แบบสร้างสรรค์แล้วก็น่าจดจำเนี่ย นี่อาจไม่ใช่หนังที่ตอบโจทย์นะ แม้ว่ามันไม่ถึงกับเลวร้ายอ่ะ แต่ก็ไม่ใช่เวอร์ชั่นที่คู่ควรกับความเลอค่าในปัตตภีแน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมให้ไปที่ ห้า เต็ม สิบ คะแนนครับ ใครไปดูแล้วก็คอมเมนต์มาเลยครับ